ขอขายของก่อนเลยนะฮะก็วันนี้มาเปิดตัว Philips Hair Dryer S8000 นะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของไดร์เป่าผมนะก็สะดวกสบายรวดเร็วนะก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ทดลองใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆผมรู้สึกว่า ผม happy มากๆกับการแบบว่าสระผมในตอนเช้าเพราะว่าสามารถเป่าได้แห้งได้รวดเร็วแบบ 2-3 นาทีก็ถ้าผมผู้ชายเนี่ยก็สามารถแห้งได้แล้วแล้วก็ยังดูแลเส้นผมของผมก็ เขาบอกว่าผมของคุณเนี่ยจะไม่ชี้ฟูเมื่อใช้ Philips ของเรา อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆครับก็อย่างที่บอกนะว่าจะดูแลเส้นผมของเราด้วยไม่ให้แห้งเสียหนังศีรษะของเราไม่แห้งเสีย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ ชอบสระผมบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าผมของตัวเองเนี่ยแห้งเสีย ฝากด้วยครับ
ยังไงบ้าง
ต้องขอเล่าก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้ผมเนี่ยหนักมากๆในการทำงานก็จะโดนแบบผลิตภัณฑ์แบบแทบทุกวันเลยบางทีแบบหนักบ้างเบาบ้างแต่ผมก็รู้สึกว่าแบบว่า ผมก็ต้องแบบว่าหา แชมพูอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเหมาะกับผมของเราหรือว่าเหมาะกับปัญหาของเรามากจริงๆแล้วก็พยายามแบบว่าเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมด้วย
อย่างตัวนี้มันแตกต่างหรือว่าตอบโจทย์จากรุ่นอื่นๆยังไงบ้างครับ
ผมเชื่อว่าอย่างที่ผมบอกนะผมเชื่อว่าไดร์เป่าผมที่ทุกคนมีเนี่ยก็สะดวกสบายสามารถเป่าให้ผมของตัวเองเนี่ยแห้งได้ไว ตามที่ตัวเองเคยใช้แต่ S8000 ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามีน้ำหนักที่เบา แล้วก็กระทัดรัดมีรูปดีไซน์ที่สวยงามมากๆก็ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นข้างๆก็จะเป็นสีแชมเปญ
ฝากนะครับ
ฝากด้วยนะครับก็ S8000 ของเรานะครับ Philips ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยดูแลเส้นผมของทุกคนครับผมฝากด้วยครับ
ล่าสุดไป
ลิเกมา
โอ้โห มีเรื่องเล่าเยอะมากเลยนะ
เออ
ตื่นเต้นมากๆแต่ตอนที่พี่ๆติดต่อมาบอกว่าอยากให้ผมไปเนี่ย ผมก็ลังเลอยู่นะแต่พอบอกว่าได้ไปคณะพี่แบงค์เนี่ยผมรู้สึกว่าผมตอบเลยเพราะว่าผมเคย ร่วมงานเคยไปออกรายการ แล้วก็ได้เป็น ด้วย เองก็เลยแบบว่าอยากไปลองเรียนรู้กับพี่แกเลย
พอแต่งมาแล้วหน้าหวานมาก
หวานมาก ผมยังตกใจเลยไม่รู้ว่าต้องขอบอกก่อนว่าไม่รู้ว่า ดูดีหรือว่าโดนแกล้ง เพราะว่าผมก็เตรียมใจไว้ประมาณหนึ่งแล้วว่าตอนแรกก็จะโดนแกล้งแต่ตอนแรกที่ผมไม่ได้เตรียมตัวเลยคือ ผมคิดว่าเป็นการแบบว่าไปถ่ายรายการเฉยๆไปที่คณะแกแบบว่าตอนช่วงกลางวันหรือว่าแบบว่าช่วง ฝึกเรียนอะไรประมาณนี้แต่พอ รู้อีกวันก็คือแบบว่า เขาขึ้นป้ายแล้วหน้าวัด ว่าจะมีโชว์วันนี้ พร้อมกับแบบว่าแขกรับเชิญก็คือเก้านพเก้า ก็รู้สึกตกใจนิดนึงก็ ขาสั่นขึ้นมาทันทีเลยพี่
แล้วเราการร้องการรำลิเกมันยากมากเลยต้องเรา
ผมรู้สึกว่ายากนะยากเพราะว่ารู้สึกว่าต้องเป็นคนที่ใจรักมากๆแล้วก็เรียนรู้แบบว่ามาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยอะเพราะว่าผมก็เห็นคนในคณะเขาก็จะแบบว่าปั้นตั้งแต่กันแบบตัวเล็กๆเลย แต่ทุกคนที่ในคณะน่ารักมากๆดูแลผมดีมากๆนะแล้วก็แบบว่าพยายามสอนผมหลายๆอย่างผมก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยถึงมีแฟนคลับแล้วก็ถึงมีคนสนับสนุนเยอะมากเพราะว่าผมได้ไปสัมผัสมากับตัวแล้วว่าคณะของพี่ๆเขาเนี่ยน่ารักมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ แล้วก็พี่แบงค์เองเขาดูแลผมดีมากๆแล้วก็จัดสถานที่จัดอะไรให้แบบพี่ๆน้องแฟนคลับผมได้ดีมากๆเลย
แต่พี่แบงค์บอกว่าแฟนคลับเขาส่วนหนึ่งก็ไปหาเราแล้วนะตอนนี้
ไปหา
เหรอฮะ
เหมือนเราแยกแม่ยกเข้าไปนะ
เราดึงไม่ยกแล้ว
รู้สึกดีใจฮะวันนั้นที่ผมได้ไปผมก็ได้
แม่
ขวัญน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแฟนคลับพี่ๆของพี่แบงค์ด้วยก็รู้สึกดีใจประทับใจก็มีโอกาสอยากร่วมงาน
โอกาสหน้าแสดงว่าถ้ามีอีกติดต่อมาได้เรา
ติดต่อมาได้เลยครับ แต่ของงานไม่ใหญ่มากนะตื่นเต้นมากวันนั้น
ต้องไป
ก็พี่คิดดูดิว่าแบบ ใหญ่กว่างานแฟนมีตผมเองอีกที่นั่งอ่ะ ใช่ผมแบบว่าตื่นเต้นมากๆว่าเห็นหน้าเวทีจริง
แต่นี้ก็พอมันมี เกอะไรที่เราเติม
น่าจะฝึกเยอะมากเลยเพราะว่า ทั้งการเอื้อนการรำอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆที่แบงค์เขาก็จะมีคนที่เขาแบบว่าเคยเรียนมาก่อนเขาก็จะแบบว่าเขาก็จะรู้มืออยู่แล้วต้องเรียนอีกเยอะเลยฮะไม่แปลกใจเลยครับว่า
เพื่อนหน่อยสิ ไม่รู้นะ
ใช่ครับ
หลังจากนี้เห็นว่าเดี๋ยวต้องบินไปต่างประเทศ
โอ้โห เอาเป็นว่าอีก2 เดือนข้างหน้าผมว่าผมน่าจะอยู่ต่างประเทศเยอะกว่าอยู่ที่ไทย ก็เป็นทริปที่แบบว่า ไปเที่ยวกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับทริปยุโรปก็จะมีเยอรมันอิตาลีออสเตรียอะไรประมาณนี้ครับ ครับผม
อันนี้คือไปช่วงยาวตลอดต่อเนื่องหรือไปช่วงต่างประเทศหรือไปอยู่
ก็จะมีแบบว่ามันชนกับว่าพรีเซนเตอร์ที่ผมว่าต้องไปดูงานที่เยอรมนีแล้วก็กลับมาประมาณสัก2 วันผมก็ต้องบินไปทริปนี้ต่อ แล้วก็เดี๋ยว ต้นเดือนหน้าประมาณที่15หรือ19นี่ผมก็ต้องไปที่ฝรั่งเศส ครับผม ก็ยังไงก็ฝากถึงแฟนๆที่อยู่ไทยก็รอผมหน่อยครับ
เห็นว่าเดือนหน้าก็มีทริป กับพีพีด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะก็มารอลุ้นกันฮะว่าจะเป็นทริปอะไร ครับผมฝากด้วยครับฝาก 9PP ไว้ด้วยครับ
เราเตรียมความพร้อมอะไรยังไงครับ
ก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลยก็เตรียมแบบว่าปกติเลยฮะว่าการทำงานว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานอะไรแค่นั้นแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ฮะว่าจะไปทำงานอะไร แต่รับรองว่าเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว
แล้วอย่างละครนะคะ
ละครนะครับเราจะได้เห็นไหมครับ
ละครเหรอฮะตอนนี้ล่าสุดก็แอบได้ไปคุยงานได้ไปคุยละครใหม่มาเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นละครแนวไหนได้เล่นคู่กับใครบ้างเปิดกล้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุยกับทางสถานีหรือผู้จัดเขารู้ประมาณ
ทางสถานีครับ
บทบาทที่คุณเก้าเราอยากเปลี่ยนอะไร character เป็นแบบไหนอะไรยังไงไหมครับตอนนี้ละครมัน
บทบาทผมเหรอ ผมอยากลองเล่นหลายแนวนะผมเห็นล่าสุดผมก็เห็นแบบว่ารุ่นพี่หลายๆคนแบบว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยแบบว่า เล่นบทพระเอก แบบว่าที่มันแบบว่าพระเอกมากๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอหลังๆมามันก็แบบว่ามีฉีกมากขึ้นเป็นพระเอกที่แบบว่ามันมีแบบภูมิหลังที่แบบว่า ดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นอะไรมันน่าสนใจใช่ใช่มันผมรู้สึกว่ามันทำให้ บทละครเนี่ยมันดูแบบน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเพิ่มมากขึ้นแบบว่ามันสามารถดึงดูดคนดูได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็อยากเป็นพระเอกใจร้าย
มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ขนาดร้ายแต่อาจจะแบบว่า รู้สึกว่ามีปูมหลังหรือมีเรื่องเล่าแบบเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อย่างปัจจุบันละครเนี่ยเก้าเรามองเลยมันอาจจะเป็นแบบว่าถ่ายสั้นๆแล้วมันเป็นเหมือนโซเชียลมันกำลังมาบางคนอาจจะ on เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่เคยมีแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่ผมว่ามันรู้สึกว่ามันดีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า บางคอนเทนต์หรือว่าแบบบางซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์สั้นแบบ5-6ตอนอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่ามันกลับสร้างแบบว่ากระแสให้กับคนดูได้มากแล้วก็แบบว่าทั่วโลกได้จริงๆเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันกระชับแล้วเนื้อเรื่องมันเข้มข้นหรือแบบว่ามันดูมีอะไรเอาจริงผมว่ามันเป็นการบ้านของ ผู้จัดสมัยนี้ว่า บทบาทประเภทไหนหรือว่าคอนเทนต์ประเภทไหนที่คนเราติดตามกันหรือว่าแบบอะไรประมาณนี้ ครับผม
แต่ของเก้าก็จะมีได้ติดตามกันตลอดเร็วๆนี้การแสดง
ครับผมเร็วๆนี้แน่นอนครับผมก็ถ้าแบบว่าถ้าไม่ผิดพลาดหรืออะไรก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับว่าเป็นละครแนวไหน ครับผม
โอเคขอบคุณเก้าครับอินเสิร์ตถ่ายรูปนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ